สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาตามสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ เป็นสูตรบนล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาดูงวดที่ผ่านมานะครับ นี่เป็นสูตรแรกนะครับ เป็นคลิปแรกของงวดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด แอดลงสูตรให้นะครับ มีสูตรสองตัวล่างและสองตัวบนนะครับ ผลรางวัลประกาศ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สูตรนี้เป็นชุดสองตัวล่างนะครับ แอดเน้นให้ ศูนย์ สอง สาม สอง ก็พลาดนะครับ ได้ชุดนี้นะครับ ก็เข้าตัวกลับนะครับ สูตรมีศูนย์มีสามนะครับ ก็ได้ศูนย์ จับคู่กับสอง สาม สี่ ก็ได้สี่นะครับ ก็เข้า สี่ ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็มาตัวกลับนะครับ สำหรับสูตรสองตัวบนชุดนี้หลุดนะครับ ก็ได้แค่เจ็ดนะครับ แอดให้รูดเจ็ด ก็เข้าเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวเน้นให้สามชุด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ก็ผิดนะครับ ดังนั้นแอดก็จะมาตามสูตรสองตัวล่างนี้นะครับ และก็อีกสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่สาม คลิปที่สามที่แอดได้ลงให้นะครับ เมื่อเช้าวันจันทร์ เป็นสูตรสองตัวบนนะครับ แอดเน้นให้ เจ็ด ห้า เก้า ห้า นะครับ หวยออก ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ ก็เข้า เจ็ด ห้า ตรงๆเลยนะครับ สูตรนี้ สูตรนี้สถิติ หกงวดนี้นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่หก แต่ลงให้เป็นงวดแรกเมื่อวันจันทร์นะครับ ก็มาตามต่อสูตรนี้อีกนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไปดูกันเลยนะครับ เรามาหาสูตรสองตัวล่างกันก่อนนะครับ นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ จากนั้นนะครับให้นำหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์นะครับ แล้วก็ได้มาสี่ตัวนะครับก็บวกเพิ่มตัวละแต้มนะครับศูนย์เป็นหนึ่ง เก้าเป็นศูนย์ สี่เป็นห้า ศูนย์เป็นหนึ่ง จากนั้นนะครับ ก็นำตัวเลขทั้งสี่ตัว ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ บวกกันนะครับก็จะได้สิบสามนะครับ แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง บวกกันได้เจ็ดนะครับ จากนั้นให้นำหนึ่งกับสามบวกกันนะครับ ให้บวกเจ็ดคงที่นะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งนะครับได้สิบเอ็ดเอาแค่เลขหนึ่งนะครับ จากนั้นให้บวกเพิ่มสามแต้มนะครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่ ก็จะได้เลขเด่นมาสองตัวนะครับมีหนึ่งกับสี่ จากนั้นก็ไปหาคู่จับนะครับ ใช้ตำแหน่งเลขเจ็ดตรงนี้นะครับบวกหกคงที่ บวกหกคงที่นะครับ เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับเอาเลขสามมาตั้ง แล้วนับเพิ่มไปสามครั้งนับไปทีละแต้ม สามเป็นสี่ เป็นห้า เป็น หกนะครับ ก็จะได้เลขเด่นมาสี่ตัวนะครับสาม สี่ ห้า หกจับคู่กับหนึ่งกับสี่นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดแปดชุดนะครับ นี่ชุดล่างนะครับ สูตรสองตัวล่างนี้สถิติก็ ห้างวดนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่หก และก็ได้ลงเป็นงวดแรกนะครับก็เข้า เป็นงวดที่หกนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดจะเดินต่อหรือไม่นะครับแอดก็ไม่รู้นะครับ และชุดสองตัวล่างแอดก็จะเน้นให้ สองชุดนะครับ สาม หนึ่ง แล้วก็สี่ หนึ่งนะครับ รูด รูดหนึ่งนะครับสำหรับชุดสองตัวล่าง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบรูดนะครับ ให้รูดเลขหนึ่งนะครับ จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเลขหนึ่ง สูตรหวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่แน่วันนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับ รูดหนึ่งรองสี่นะครับ รูดหนึ่งรองสี่ เน้นหนึ่งนะครับ สำหรับชุดสองตัวล่าง ทีนี้เราไปดูชุดสองตัวบนนะครับ ก็ให้นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งนะครับศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้านะครับ จากนั้นนะครับก็นำศูนย์ เก้า นำมาตั้งนะครับ แล้วก็สี่ศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ แล้วก็บวกกันลงมานะครับเก้าบวกศูนย์บวกห้าได้สิบสี่นะครับ ใส่สี่ ทดหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดบวกตัวทดได้สิบสองนะครับ ใส่สิบสองนะครับ จากนั้นก็บวกมาลัยนะครับ หนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะครับ สองบวกสี่เท่ากับหก สามบวกหก เท่ากับเก้านะครับ จากนั้นให้นำเก้าตัวนี้บวก สามคงที่นะครับ เก้าบวกสาม จะได้สองนะครับ ก็นับเพิ่มไป สองครั้งนับไปทีละแต้ม เป็นสาม เป็นสี่นะครับ ต่อไปเรามาหาคู่จับนะครับ ให้ใช้เลขศูนย์บวกหนึ่งนะครับ จะได้หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งก็จะได้ศูนย์ ได้สิบนะครับเอาเลขศูนย์ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ห้าบวกหนึ่งได้หก ก็บวกกันลงมานะครับศูนย์บวกหนึ่งบวกหกได้เจ็ด หนึ่งบวกห้าบวกแปดได้สิบสี่นะครับ แล้วก็บวกมาไล่นะครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้า สี่บวกเจ็ด ได้สิบเอ็ดเอาเลขหนึ่งนะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หก เมื่อได้หกบวกแปดคงที่นะครับ หกบวกแปดเท่ากับสี่ เมื่อได้สี่บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นหก แล้วก็นับเพิ่มไปสองครั้งนับไปทีละแต้ม เป็นเจ็ด เป็นแปดนะครับ ก็จะได้คู่จับมาสี่ตัวสี่ หก เจ็ด แปดนะครับ จากนั้นเราไปหาตัวตัดนะครับ ก็ใช้เลขศูนย์บวกสองนะครับ จะได้สอง เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด เอาเลขหนึ่งนะครับ สี่บวกสองได้หก ศูนย์บวกสองได้สอง เจ็ดบวกสองได้เก้า ห้าบวกสองได้เจ็ด แล้วก็บวกกันลงมานะครับหนึ่งบวกสองบวกเจ็ดได้สิบเอาเลขศูนย์นะครับ ทดหนึ่ง สองบวกหกบวกเก้าได้สิบเจ็ดบวกตัวทดได้สิบแปดนะครับ ใส่สิบแปดนะครับ จากนั้นก็บวกมาไล่นะครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้า แปดบวกศูนย์ได้แปด เก้าบวกแปดได้เจ็ด เมื่อได้เจ็ดแล้วให้ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นหก แล้วก็เพิ่มแต้มไปสองครั้ง เป็นแปด เป็นเก้านะครับก็จะได้เลขมาตัดสี่ตัวหก เจ็ด แปด เก้านะครับมาตัดกับชุดนี้ ก็จะชนที่หก เจ็ด แปดครับจากนั้นเราก็หามาตัดอีกนะครับให้มันเหลือน้อยตัวลง ก็ใช้ตำแหน่งเลขศูนย์ให้นับลดแต้มไปหนึ่งครั้งศูนย์เป็นเก้านะครับ เก้าลดแต้มไปหนึ่งครั้งเป็นแปด สี่ลดแต้มไปหนึ่งครั้งเป็นสาม ศูนย์ลดแต้มไปหนึ่งครั้งเป็นเก้า เจ็ดลดแต้มไปหนึ่งครั้งเป็นหก ห้าลดแต้มไปหนึ่งครั้งเป็นสี่ แล้วก็บวกกันลงมานะครับแปดบวกเก้าบวกสี่ ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ใส่หนึ่งทดสอง เก้าบวกสามบวกหกได้สิบแปดบวกตัวทดได้ยี่สิบนะครับ แล้วก็บวกร้อยมาลัยนะครับสองบวกศูนย์เท่ากับสอง ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ก็นำเลขสามตัวนี้ลงมานะครับ ถ้าไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะชิดกันมองดูยากนะครับ เพิ่มแต้มไปหนึ่งครั้งเป็นสี่ ลดแต้มไปสองครั้ง เป็นสอง เป็นหนึ่งก็นำหนึ่งสองสามสี่มาชนกับ หกเจ็ดแปดนะครับมันก็ไม่ชนกันนะครับมันจะชนสี่นะครับ แต่ถ้าเรา ใส่ตัวแทนนะครับ หนึ่งบวกเพิ่มห้าแต้มเป็นหก สองบวกเพิ่มห้าแต้มเป็นเจ็ด สามบวกเพิ่มห้าแต้มเป็นแปด สี่บวกเพิ่มห้าแต้มเป็นเก้า มันก็จะมีหกเจ็ดแปดนะครับ ก็จะชนหกเจ็ดแปดนี้นะครับ ชนสามตัวนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมา มันชนตัวเดียวนะครับ งวดนี้ได้สามตัวจะมาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็มาหาตัวตัดนะครับ ให้ใช้สอง ศูนย์ หนึ่ง บวกกันนะครับ สองบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สามนะครับ เมื่อได้สามบวกเพิ่มไปเจ็ดแต้มนะครับเป็นศูนย์ มีศูนย์กับสามนะครับ จะชนสามตัวนี้หรือเปล่านะครับ จากนั้นสามตัวนี้เราก็จะมาตัดให้มันเหลือน้อยตัวลงนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งหนึ่ง สอง สี่นะครับบวกกัน หนึ่งบวกสองบวกสี่ ได้เจ็ดนะครับ เมื่อได้เจ็ด บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเก้า บวกเพิ่มอีกสองแต้มเป็นหนึ่ง และบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสอง ก็จะชนที่สองนะครับ ก็จะได้สองนะครับ ซึ่งตัวนี้ได้สามนะครับสามกับสอง ก็น่าจะเด่น สองตัวนี้นะครับ สองกับสาม นี้ก็มาจับคู่นะครับ บนนะครับ ก็จะได้สองหกนะครับ สองเจ็ด อ้าวแอดเขียนผิดนะครับเป็นสองสี่ ก็สองหกนะครับ แล้วก็สองเจ็ด แล้วก็สองแปดนะครับ อันนี้เป็นชุดเด่นนะครับ วนเด่นนะครับ ลอง สามสี่นะครับ สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ ชุดเน้นๆก็จะมีสามชุดนี้นะครับ ก็ให้กลับตัวด้วยนะครับ มีชุดรองอีกสี่ชุดนะครับ จะมีเลขเก้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งมันมีสองกับเก้านะครับ เผื่อสองมันไม่มา มันจะมาเก้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าสูตรนี้มันไม่ชนกันนะครับ มันไม่ชนสองกับเก้า งวดที่ผ่านมา มันชน มันชนสูตรนี้นะครับ นี่นะครับงวดที่ผ่านมา มันได้ศูนย์เจ็ด มันชนเจ็ดเจ็ดมันเข้าทั้งสามตัวเลยนะครับ มันชนทั้งสามสูตรเลยนะครับ งวดนี้มันมีสองสอง นี้มีสามนะครับ มันไม่ชนสูตรหนึ่งนะครับมันชนแค่สอง มันก็เลยมีตัวตัดมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งเลขหนึ่งเลขแปดเลขศูนย์นี้นะครับบวกกัน ก็จะได้เก้านะครับ นับเพิ่มเป็นศูนย์ และสูตรนี้ เก้าศูนย์กับสามศูนย์ มันก็ชนที่ศูนย์นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับตำแหน่งตรงนี้ หนึ่งห้าหนึ่ง บวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับ นับเพิ่มเป็นแปด มันก็ชนกันที่เจ็ดเลยนะครับเจ็ดตัวนี้กับ เจ็ดตัวนี้นะครับ อันนี้มันก็ชนที่ศูนย์ศูนย์นะครับ มาตัดตรงนี้มันไม่มีศูนย์นะครับ ตัวเลขมันไปคนละทางนะครับ วันนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าเราลดแต้มตรงนี้ มันก็เป็นเก้า มันก็จะมีเก้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเก้าตรงนี้ มันก็จะได้ชุดรองอีกสี่ชุดนะครับ เป็นเก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะครับ อันนี้รองนี้เด่นนะครับ แอดก็จะเน้นให้สองหกนะครับ แล้วก็เก้าหก แล้วก็สามหกนะครับ ประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเดินต่อหรือเปล่านะครับแอดก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่างวดนี้มันไม่ชนกันนะครับตัวเลขมันไปคนละทาง ชุดล่างก็มีสองตัวนี้นะครับ สามหนึ่งสี่หนึ่ง โอเคนะครับนี่เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ งวดต่อไปจะเดินต่อหรือไม่แอดก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าตัวเลขมันไปคนละทางมันไม่ชนกันนะครับ ไม่ได้ชุดเดียวเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เผื่อใจไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งฟันโชว์นะครับ ก็กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้นะครับเผื่อแอดมีสูตรใหม่สูตรเด็ดๆก็จะมาลงให้อีก ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ